สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเดี๋ยวดูก่อนโอ้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ปานาอาเหมือนเดิมเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็มาแบ่งปันบอนซี่ให้เหมือนเดิม ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจากใจพี่ปานาอาวันนี้ว่าจะเอาไอ้นี้มาให้ดูไม่ได้ดูเลยชิ้นผ้าที่นั่นไว้เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ป้าอ้อยให้มันงอกขึ้นเยอะๆหน่อยเดี๋ยวป้าอ้อยจะพาไปดูเนาะที่ตั้งๆไว้ที่ย้ายผ้าผ้าไว้อะมันเริ่มขึ้นกันมาแล้วแล้วก็ย้ายลงกระถางกันบ้างแล้วก็มี ย้ายไปได้สักประมาณห้าสิบต้นได้มั้ง ดีใจจังเลยป้าอ้อยเดี๋ยวก็จะมีแหละอีกสักสองเดือนเนาะสักประมาณกุมภาก็คงจะได้เอาออกมาจำหน่ายเพราะว่ามันอาจจะโตช้าป้าอ้อยไม่ได้มีตู้อบอะ ตู้อบป้าอ้อยก็เต็มมีอยู่ตู้ใหญ่ตู้เดียวที่เห็นนี้แหละ <laughs> ตู้เล็กคาดไปเลยแมวเลี้ยงคาด มามาเริ่มจากกระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งก็คือเจ้าคุณพระคลังเดี๋ยววันนี้จะค่ายกระถางเท่าไหร่เนี่ย เจ้าคุณพระคลัง วันนั้นค่ะ เจ้าคุณพระคลังอันนี้มีซ่องต้น ซ่องต้นนี้ อันนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวดูกันนะ สีแดง สีแดงหนึ่งร้อย วันนี้ป้าอ้อยขายแปดสิบบาทเจ้าคุณพระคลัง ไม่ใช่เจ้าคุณพระคลังเจ้าพญายมราช แปดสิบบาทเจ้าขุนพระคลังหมดผ้าไปแล้ว ต้องรอต้องรอโพจ้า แปดสิบบาทเจ้าพญายมราชมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนี่เท่ากับว่านี่ต้นละสี่สิบบาทเอง พอป้าอ้อยจะฟังคู่คู่ถึงนั้นเลยจ้ะ เอาต้นนี้โอ้โหลูกไม้นี่ไม่มีใครเอาไปแต่นี่ไม่มีใครไป จะเก็บแล้วนะมันสวยนะจ๊ะนี่วันนั้นร้อยหนึ่งไม่มีใครซื้อวันนี้ข้อแปดสิบบาทอ้าว แปดสิบบาทลดให้ยี่สิบ แปดสิบบาท ป้าอ้อยว่ามันเป็นลูกไม้แหละมันไม่ใช่ม้านหนังพิมพ์หรอกเพราะป้าอ้อยก็มีม้านหนังพิมพ์อะแต่มันไม่น่าจะใช้ เพราะว่าดูลูกมันที่เกิดไงมันคนละอย่างกัน ต่อไปอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นนาคราชนะเนี่ย อันนี้นาคราช นี่มีซ่องโต๊ะในหนึ่งกระถางนาคราชนะจ๊ะอันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยบาท นาคราช หนึ่งร้อยบาทนาคราชมันอันนี้ยากอยู่จ้ะ มันขึ้นยากเด้ นาคราช หนึ่งร้อยบาทมีซ่องต้นนะจ๊ะมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง นี่นาคราชเนาะ ผ้าไปแล้วนะจ๊ะผ้าไปแล้วนาคราชป้าอ้อยอ่ะ อันนี้ อันนี้ออกล่วงออกล่วงสุรศักดิ์ นี่ เอาให้ดูนี่ลูกมาเต็มอกเลยหนึ่งร้อยบาทจะออกล่วงนี้ให้ดูลูก ลูกดกดกโอ้โหเลี้ยงกว่าจะได้ลูกขนาดนี้แล้วก็เนี่ยบอนเก้านะจ๊ะ บอนใบยาวนะยิ่งแก่ยิ่งกัดซ้วยนะจ๊ะที่จะมามองค้ามนี่นะลูกดกขนาดนี้ออกล่วงสุรศักดิ์หนึ่งร้อยบาท นี่บอนถูกๆอันนี้งาวกวนอูงาวกวนอูก็มีซ่องต้นนี่หนึ่งร้อยบาทงาวกวนอูหนึ่งร้อย อันนี้นางมนโท นางมนโทมีสามต้น หนึ่งร้อยสามสิบไหม หนึ่งร้อยสามสิบจ้ะใช่เพราะว่าไม่ลดจ้ะนางมนโทนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทบอนยุบแล้วก็พูกอ่าสีแดงไปแล้วหนึ่งถาด ต่อไปสีเขียวใครสีเขียวมั้ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ต่อไปใครสีเขียว รอบที่ค่ายๆนี่ป้าอ้อยส่งวันจันทร์นะจ๊ะ สีเขียวนะต่อไปอ่ะสีเขียวไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์นี่บอนเก้านะแก่เราจะกลายเป็นเม็ดสีส้มๆนี่ไก่อัมพันธ์ ไก่อัมพันธ์ หนึ่งร้อยบาทจะมีซ่องต้นมีซ่องต้นหนึ่งร้อยบาทไก่อัมพันธ์เนี่ยเอาไปเลี้ยงเถอะพอแก่แล้วจะสวยนะจ๊ะ ไม่ได้ขี้เล่เลยเนาะ ต่อไป ต่อไปอันนี้เอ่ออะไรนะ โชคล้ำซ้ำอันเนี้ยไม้หัวใหญ่นะมันด่างนะจ๊ะมันเป็นตอนเนี้ยมันไม่ชัดแล้วมันด่างเรื่องด่างส้มอะด่างเรื่องด่างส้มอันนี้มีสามต้นเลยนี่หนึ่งร้อยบาทสามต้นเลย หนึ่งร้อยบาทมันด่างเรื่องด่างส้มด่างด่างชมพูแต่ต้องเอาไปไว้แบบให้มันโดดแดดหน่อยอะ ถ้าอยู่ในในล้มอะมันจะไม่ค่อยชัดอันนี้มันมันไม่ค่อยชัดแต่จริงๆมันด่างนะเนี่ยก็ด่างเรื่องนะจ๊ะอันนี้ด่างแดงอันนี้ก็แดง เนี่ยแต่ว่าซี่มันมันไอ้นี้ไปแล้วมันกลบไปแล้ว เพราะว่าป้าอ้อยตั้งอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันล้มเนี่ยมันล้ม ต่อไปม้ากันทกะอันนี้ก็ฟอร์มกอฟอร์มกอโอม้ากันทกะแล้วก็มีลูกออกมาอีกสองซ่องลูก ม้ากันทกะนี้ยังไงก็ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะว่านี่แล้วดูเลยลูกเล็กอีกต้นแม่ซ้ำต้นลูกเล็กซ่องนี่ออกสีม่วงแหละข้อหนึ่งร้อยสามสิบเนาะม้ากันทกะ โอ้ยบอลเก้า คุณไก่คุณไก่ซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบจ้ะคุณไก่นี้ก็เป็นบอลที่ทำยากเนาะ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบไม่ว่ากันเอาคนที่รับได้จ้ะ อันนี้เพชรสุวรรณโชติอันนี้ที่พาเป็นชิ้น <laughs> สามต้นนะที่ว่าชิ้นได้สามต้นดูลากอันนี้เข้าป้าอ้อยเองวันนั้นขายกี่บาท หนึ่งร้อยเอาวันนี้ก็ขายหนึ่งร้อยนี่เพชรสุวรรณโชติเอ้ยมันมีป้ายนะเดี๋ยวมันรุดป้ายเดี๋ยวใบไม้มามันก็ป้ายเองพอแม่มันป้ายซ้วยจำได้ป่ะที่ป้าอ้อยให้ดูอ่ะ ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันก็ป้ายเดี๋ยวมันก็ไม่ป้ายเดี๋ยวมันรุดป้ายเดี๋ยวมันมาไหมเพราะแม่มันซ้วยจริง เนี่ยผ้าชิ้นได้สามต้น หนึ่งร้อยบาท ต่อไปเพชรพันล้านอันนี้ก็ฟอร์มกอ รดน้ำนี่มันกระเด้งกระเด็น อันนี้เพชรพันล้านนี่อ่ะข้อซ่องต้น สี่ต้นนู้นอันนี้กอใหญ่อยู่หนึ่งร้อยบาทเพชรพันล้าน อ้าวสีเขียวเสร็จแล้ว ต่อไปข้อสีแดง อึ๊บ สีแดงสีน้ำตาลสีแดงสีน้ำตาล ว้าวโอ้โหต้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะเนี่ยมันแบบ มันแน่นๆเลยอ่ะ อันนี้ณเมืองนนท์นะ ใช่ไหมณเมืองนนท์แล้วมันหนีรอมเพชรวะ อันนี้ อันนี้ณเมืองนนท์มันนี่ล้อมเพชรเชื่อถูกก็ มันนี่อันเนี้ยณเมืองนนท์ตู้มันแหลมถ้ามันนี่ล้อมเพชรตู้มันจะกลมใช่ป่ะใช่สิ
เมืองนนท์
ใช่ไหมเนี่ยมันมีซ่านต้นแม่เลยนะแล้วก็มีต้นลูกโพเนี่ย อันนี้มันก็สวยนะเนี่ยมันมีออกด่างออกอะไรแล้วเนี่ยนี่เห็นป่ะจ๊ะแล้วก็กอใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบได้ไหม คือมันเป็นต้นแม่เลยเนี่ยไม่ไม่ใหญ่กระทั่งสักทีณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ เพราะว่าจำได้ว่าถ้ามันนีล้อมเพชรมันจะอีกอีกน้าหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบอันนี้คือกอเน้นเลยนะ เนี่ยซ่องต้นแม่แล้วนึ่งต้นลูกแล้วโอ้โหดูใบโดกมาร์กนี่เห็นมาดูดูสะก้อน ยังสวย เปิดใบเรื่องมาหัวใบด้วยณเมืองนนท์หนึ่งร้อยสามสิบบาทก่อนแน่นๆอันนี้มาอีกนะครับพลอยชมพู พลอยชมพูนี่ก็เป็นบอนเก้า เนี่ยเป็นทรงใบยาวเนี่ยมันจะมีเม็ดสีชมพูถ้าแก้จัดนะอันนี้ก็คือกอธรรมชาติจะกอธรรมชาติ อ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทพลอยชมพูเนี่ย เอาไปเฮ้อะมันสวยจริงๆเดี๋ยวพอมันแก้แล้วมันจะสวย แต่ตอนนี้มันไม่สวยมันยุบแล้วมันเพิ่งโผล่ไงนี่พลอยชมพูมันเป็นบอนใบยาว เนี่ยมันจะมีเม็ดสีชมพูเลยใบสีแดงต้องแต่ต้องโดนแดดหน่อยช่วงนี้ของป้าอ้อยมันไม่โดนแดด ตู้ก็ไม่โดนเพราะว่าต้นมะขามมันมาบังหมดเลยแล้วบ้านมันก็บังหน้าเนี่ยเมื่อแดดมันเอียงมาทางนี้ไง อันนี้ซับ ซับทวีคูณ ซับทวีคูณนี่มีซ่องต้นอันนี้ก็บอนซ้วยแก้เราซ้วยจริงๆซับทวีคูณนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทมีซ่องต้นมีหัวนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทซับทวีคูณ นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ซับทวีคูณ หนึ่งร้อยบาท อันนี้คือ พรพระร่วง พรพระร่วงเป็นบอนใบยาวซี่สวยแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทจะพรพระร่วงก็คือบอนเก้านะใบหน้ามากมีเม็ดสีชมพูเต็มเลย หนึ่งร้อยบาทพรพระร่วงใครชอบไส้ dark ก็คือธาตุนี้เลย ต้นนี้ พระยามนพระยามนนี่ก็บอนเก้าอันนี้ไม้มีหัวทั้งหมดไม่ต้องกลัวหัวใหญ่เบลเลอร์ประเทศเพราะต้นใหญ่ขนาดนี้ พร อันนี้อะไรเนี่ย พรอันนี้ไอ้นี่ พระยามน เขียนใหม่ ป้ายมันลบ พระยามน พระยามนอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะนี่เอาไปเถอะเอาไปเถอะ สวยๆขนาดนี้ ไส้ดำไส้ดาร์กบอนพวกนี้คือเลี้ยงแล้วใบจะใหญ่ ใบใหญ่ทรงใบไทยใบใหญ่ใบอันนี้ตั้งแล้ว ไล่แดดดีๆแล้วมันโอ้จะสวยมาก เอาวันไหนใครไม่ได้ล่วงตาเมืองกระทั่งใหญ่เอาล่วงตาเมืองกระทั่งเล็กไป นี่มีต้นแม่และต้นลูกนี่ล่วงตาเมืองเอาไป แม่กับลูกอันนี้เอาไปแปดสิบบาทมันใบสวยมันรุดไปแล้วเอาไปแปดสิบบาทอ่ะล่วงตาเมือง วันนั้นสองร้อยยี่สิบมีคนเอาไปแล้ว วันนี้กระทั่งเล็กแปดสิบบาทนี่ แต่อันเนี้ยมันไม่ป้ายป้ายมันแต่มันมันป้ายนะมันเรื่องสวยแต่มันน้อยกว่าอีต้นใหญ่ แต่อันนี้ใบมันรูดไปอุดคันมือ แล้วก็ต้นสุดท้ายอ่ากระถางแปดนิ้ว อันเนี้ยป้าอ้อยไม่รู้ชื่อ รู้ว่ามันเป็นบอนเทพบอนด่างเขานี่แหละ แต่ไม่รู้มันชื่ออะไรหรอ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นใบจุดๆอย่างเงี้ยนี่มีรอดนะมีรอดแล้วดูรากนี่ให้ป่ะจ๊ะ อันเนี้ย อืมป้าอ้อยไม่รู้ชื่อข้อที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งได้ไหมตอนแรกว่าจะค่ายซ่องร้อยเพราะมันไม่รู้ชื่อ แต่เนี่ยมันให้พี่ป้าหนาใช่ไหมมันสวยนะมันคล้ายๆที่ด่าแม่กองอะ แต่มันมันจะมีย่างที่มันคล้ายๆกันมันชื่ออะไรวะ มันนั่นแหละจำชื่อไม่ได้ข้อที่กระถางนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมส่งนะทางกระถางเลย โอ้ใครได้ไปคุ้มนะเนี่ยคือใหญ่มาก จำชื่อไม่ได้อ่ะ มันจะมีตัวที่คล้ายๆที่ดาแม่กองมันชื่ออะไรนะ โอ้บอนมาตั้งนานแล้วป้าอ้อยเลี้ยงมาตั้งนานแล้วตอนนี้มันจำชื่อไม่ได้ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้กระถางแปดนิ้วนะจ๊ะมีต้นเดียวกระถางเดียวบอกแล้วต้นไหนงามก็เอาต้นนั้นแล้วมาขาย หมดทุกวัน <laughs> วันละกระถางกระถาง ก็เออมันไม่นั่นแหละช่วงนี้บอนมันไม่ค่อยสวยเนาะมันโดนลมไง อันไหนสวยป้าอ้อยก็เอาต้นนั้นแล้วมาขาย เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้เอานี่สวยจริงนะนี่รอดไหมกำลังออกพื้นใบมันจะสีแดงแดงสีแดงแดงเขียวๆเลือบกันแล้วก็มีจุดสีแดงใหญ่ พอแก้แล้วใบมันจะแดงแดงนะ เออเนี่ยแต่อันเนี้ยมันยุบแล้วมันเพิ่งโผล่มาเป็นแบบนี้ไง ไม่รู้ชื่อจำไม่ได้ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณลูกค้าใหม่ขอบคุณลูกค้าและเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะขอบคุณจากใจ ที่อุดหนุนบอนซี่ของป้าอ้อยตลอดมาเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องเลยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า